เคยโดนคนญี่ปุ่นชมมาไหมคะว่าภาษาญี่ปุ่นเก่งจังเลย เราพูดภาษาญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นไปเนี่ยแล้วเขาแบบว่าเห็นว่าเราเป็นต่างชาตินะแล้วเราก็พูดว่าคอนนิจิวะหรือว่าเราอาจจะพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วเขาได้ยินแล้วเขาชมกลับมาว่านิฮงโกกะโจสุเดสเน่นิฮงโกกะโจสุเดสเน่ภาษาญี่ปุ่นคุณเก่งจังเลยค่ะคำว่าโจสุโจสุนะคะแปลว่าเก่งเป็นคำคุณศัพท์นะนั่นเองนะคะเวลาเราจะชมใครว่าเก่งนะคะเราก็สามารถที่จะชมได้เลยว่าโจสุเดสเน่หรือถ้าสมมติว่าต้องการจะชมว่าภาษาญี่ปุ่นของคุณเก่งจังเลยนิฮงโกกะโจสุเดสเน่ภาษาญี่ปุ่นคุณเก่งจังเลยหรือถ้าสมมุติว่าคนญี่ปุ่นพูดภาษาไทยมาเนาะก็เปลี่ยนจากนิฮงโกเป็นไทโกะนะคะไทโกะก็คือภาษาไทยไทโกะกะโจสุเดสเน่เวลาคนญี่ปุ่นพูดภาษาไทยใส่เรามาเราก็สามารถชมเขาได้เช่นกันไทโกะกะโจสุเดสเน่ภาษาไทยคุณเก่งจังเลยค่ะแต่ทีนี้ไอ้คำว่าพูดเก่งนะในกรณีที่เราต้องการจะชมเขาว่าพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งจังเลยพูดภาษาไทยเก่งจังเลยหรือว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลยเนี่ยคำว่าพูดเก่งนะคะพูดแบบคล่องแคล่วพูดแบบรื่นปรื้ดน่ะเราก็สามารถที่จะใช้อีกคำหนึ่งได้ค่ะคือคำว่าเปลาเปลา เปลาเปลานะไอ้คำว่าเปลาเปลาเนี่ยจะเป็นคำเลียนเสียงในภาษาญี่ปุ่นนะหรือที่เรียกว่ากิไตโกะ กิไตโกะนะคะก็คือคำเลียนเสียงนั่นเองเปลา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 คำนี้ก็จะหมายถึงว่าพูดได้อย่างคล่องแคล่วพูดได้อย่างรื่นปรื้ดถ้าเราจะชมใครสักคนว่าพูดภาษาญี่ปุ่นพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษก็ได้อะพูดเก่งจังเลยก็สามารถใช้คำว่าเปลาเปลาแทนคำว่าโจสุได้เลยค่ะอย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าคุณเอพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องมากเราก็สามารถชมเขาได้เลยค่ะว่าเอซังว่านิฮงโกกะเปลาเปลาเดสเอซังเอซังก็คือคุณเอนะคะตามด้วยคำช่วยวะเพื่อบ่งชี้คุณเอที่เป็นประธานหลักของประโยคส่วนคำว่านิฮงโกนิฮงโกก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองเปลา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 ก็คือพูดแบบลื่นปรื้ดพูดได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะเอซังว่านิฮงโกกะเปลาเปลาเดสคุณเออ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องมากเลยอ่ะก็คือพูดเก่งนั่นเองหรือถ้าเราต้องการจะบอกว่าเขาอ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องมากเลยอ่ะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากเลยนะก็พูดไปว่าคาเลว่านิฮงโกกะเปลาเปลาเดสคาเลว่านิฮงโกกะเปลาเปลาเดสเขาว่าพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องมากเลยอ่ะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากเลยหรือกรณีที่มีคนญี่ปุ่นเนี่ยมาพูดภาษาไทยกับเราแล้วเราต้องการจะชมเขาไปว่าคุณพูดภาษาไทยคล่องจังเลยค่ะคุณพูดภาษาไทยเก่งจังเลยเนี่ยเราก็สามารถชมเขาโดยใช้คำว่าเปลาเปลาได้เช่นเดียวกันเอ่อเวลาที่เขาพูดภาษาไทยกับเรามาอย่างเช่นสวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วเราก็รู้สึกโอ้ เก่งภาษาไทยจังเลยค่ะ เราก็พูดกลับไปว่าไทโกะกะเปลาเปลาเดสเน่ไทโกะกะเปลาเปลาเดสเน่หรือว่าในกรณีที่คนญี่ปุ่นเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับเรามาใช่ไหม เราก็สามารถชมได้เช่นเดียวกันค่ะ เอโกกะเปลาเปลาเดสเน่เอโกกะเปลาเปลาเดสเน่เอโกเอโกก็คือภาษาอังกฤษ เปลาเปลาก็คือพูดได้คล่องพูดได้ลื่นไหล เอโกกะเปลาเปลาเดสเน่คุณพูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลยค่ะ หรือถ้าเราต้องการที่จะพูดว่าฉันอยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่ว พูดภาษาญี่ปุ่นได้เก่งจังเลย เราก็สามารถแต่งประโยคได้ว่า日本語がペラペラになりたい日本語がペラペラになりたいです日本語ก็คือภาษาญี่ปุ่น ペラペラになりたいก็คืออยากจะพูดเก่งแบบอยากจะพูดคล่อง日本語がペラペラになりたいですและเพื่อนๆล่ะคะอยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่วหรือเปล่า日本語がペラペラになりたいですかสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะอยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำค่ะชื่อคอร์ส Basic Japanese Conversation ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะได้ครบเลยนะคะทั้งฟังพูดอ่านเขียนแชทในคอร์สเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดให้นะคะให้ฝึกพูดนะคะฝึกพูดฝึกแต่งประโยคนะคะแล้วก็ส่งการบ้านมาในกลุ่มนะคะแล้วก็เซเซจะเข้าไป feedback นะคะแล้วก็เข้าไปตรวจการบ้านให้หรือถ้าใครที่มีอะไรที่สงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยในคอร์สเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามได้ตลอดเลยสำหรับใครที่สมัครเรียนคอร์ส Basic Japanese Conversation ภายในวันนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นให้นะโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยแหละอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม สามพันเก้าร้อย บาทนะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สมัครภายในวันนี้เนี่ยก็จะได้รับหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่นซึ่งหนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยก็จะมีสถานการณ์ต่างๆนะคะที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปพูดจริงได้เลยนะคะหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่นพร้อมกับ อีบุ๊กนะคะใน อีบุ๊กนะคะก็จะมีคำอ่านโรมันจิแล้วก็คำอ่านภาษาไทยแล้วก็มีคำอธิบายรูปประโยคให้ด้วยไอ้หนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดลงมือถือได้เลยสามารถที่จะฝึกฟังฝึกพูดเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้เออสะดวกมากเลยสำหรับใครที่สมัครภายในวันนี้นะก็จะได้ทั้งคอร์ส Basic Japanese Conversation ฟังพูดอ่านเขียนแชทแล้วก็หนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่นพร้อมกับ อีบุ๊กนะคะให้ไปเลยจากราคาเต็ม ห้าพันสี่ร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ว่าสนใจที่ด้านล่างหรือติดต่อมาได้โดยตรงทาง inbox ค่ะวันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันได้และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้าเนบ๊ายบาย